สิบ trick สุดเกรียนไปในเกม Palworld จะมี trick อะไรกันบ้าง และ trick ไหนที่ยังทำได้อยู่ ก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์และถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย OverTopup มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านก็ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน OverTopup ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาวแฟนเกม Palworld กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ในวันนี้นะครับผมมี trick แนะนำเพื่อนๆนะครับซึ่งจะเป็น สิบ trick ที่ยังทำได้ใน patch ณปัจจุบันนะครับซึ่งจะมี trick อะไรที่ทำให้คุณได้เล่นได้ง่าย และทำให้เกมเนี่ยแบบโคตร easy ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลย ก่อนอื่นเลยนะครับผมเราจะพูดถึง trick ที่เป็นแบบยอดนิยมนะครับสำหรับ trick ในการปั๊มทรัพยากรนั่นเอง โดยปกติแล้วนะครับทรัพยากรในเกมหลายๆคนก็จะใช้วิธีการวิ่งไปฟาร์มหรือวิ่งไปขุดเองใช่ไหมครับแต่มันมีบางทรัพยากรที่กว่าที่เราจะได้ทรัพยากรชิ้นนั้นเนี่ยมันใช้ระยะเวลาที่ค่อนข้างนานแล้วก็ใช้วัตถุดิบในการ craft ที่เยอะมากๆครับบางทรัพยากรที่เราจะพูดถึงนะครับก็จะเป็นพวกอ่าที่ต้องใช้แท่งโลหะบริสุทธิ์นะครับแผงวงจรใช้ตะปูนะครับหรือว่าเครื่องผลิตจักรนะครับที่จะต้องใช้แบบพวกแท่งโลหะพาวอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเรามีวิธีการฟาร์มพวกนี้เว้ยแต่ผมจะยกตัวอย่างในการทุบตัวนี้กันผมทุบตัวนี้เสร็จแล้วนะครับจะสังเกตว่าของที่ผมทุบเมื่อกี้นะครับจะเด้งเข้าตัวผมเลยนะฮะถ้าเราอยากให้เห็นศักยภาพจริงๆเราก็ต้องทุบของที่มันใหญ่กว่านี้เว้ยซึ่งของที่ผมจะทุบนะครับก็จะเป็นชิ้นนี้นะครับปุ๊บ นี่เมื่อผมทุบไปแล้วนะครับผมจะได้แท่งโลหะบริสุทธิ์มาทั้งหมดหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็จะได้ในส่วนของแผงวงจรมาทั้งหมดสิบแล้วก็จะได้สามสิบนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำการเพิ่มปริมาณตรงส่วนนี้กันนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปเพิ่มปริมาณนะครับต้องย้ายของพวกนี้ไปเก็บในคลังก่อนเพื่อที่เราจะได้สามารถทำจุดนี้ได้ง่ายมากขึ้นตอนนี้ผมเก็บไว้ในคลังไปนี่เรียบร้อยแล้วนะครับอย่างต่อมาที่เราต้องทำนะครับคุณจะต้องหาขอบเขตพื้นที่ที่เราจะหลุดออกไปจากบ้านนะครับที่เป็นรัศมีของบ้านก็คือจุดตรงนี้นะฮะ นี่เป็นเส้นน้ำเงินตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือขอบเขตบ้านของเรานะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นกล่องที่ผมจะใช้ในการฟาร์มนั่นเองอันนี้ก็จะมีของที่ผมปั๊มไปแล้วนะอย่างแรกนะครับให้คุณกลับไปในพื้นที่กันก่อนนะครับแล้วก็ไปเลือกสิ่งที่เราจะผลิตนะครับนั่นคือเครื่องผลิต ไอเทมนี่ครับเป็นแบบนี้นะครับจากนั้นคุณก็หันมุมให้แบบเป็นสีฟ้านะครับจึงแบบแนะนำว่ามันสามารถทำได้นะครับสังเกตจำนวนตัวเลขของผมไว้นะครับก็คือหนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยทับหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับเก้าสิบทับสิบแล้วก็สี่ร้อยหนึ่งทับสามสิบเราจะสนใจแค่แท่งโลหะนะครับเวลาเราออกไปจากพื้นที่ครับจะสังเกตว่ามันจะขึ้นสัญลักษณ์เตือนเป็นสีเหลืองแล้วก็บอกว่าวัตถุดิบไม่มีไม่เพียงพอใช่ไหมครับเราเข้าไปปุ๊บมันจะเป็นแจ้งเตือนประมาณนี้จังหวะที่เราจะออกนะครับเรากดวาง อ่าพอเรากดวางเสร็จปุ๊บเรา cancel ครับปุ๊บของที่เราทำเมื่อกี้ครับก็จะเด้งเข้าตัวเราใช่ไหมครับเป็นหนึ่งร้อย สิบแล้วก็สามสิบใช่ไหมแล้วก็เปิดกล่องครับใส่เข้าไปคืน จากนั้นสร้างชิ้นเดิมซ้ำอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ยังไม่ติดนะครับเราจะมีจังหวะที่ติดอ่าอันนี้น่าจะติดละ ปึ๊บเราเข้าไป เราก็ลองมาดูว่าตอนนี้เราทำติดหรือเปล่า จะสังเกตว่าตอนนี้ปริมาณที่เราทำมาครับ มันติดแล้วนะครับ ตอนแรกมันมีทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ ตอนนี้มันขึ้นเป็น สองร้อยเจ็ดทับหนึ่งร้อย แล้วนะครับ อันนี้เราก็สามารถฟาร์มได้เรื่อยๆ แต่ต้องบอกก่อนว่ามันมีโอกาสติดแล้วก็ไม่ติดนะครับ ก็อยู่ที่การกะจังหวะและก็เวลาของเรานั่นเองนะครับผมนี่ก็คือสำหรับ trick ที่หนึ่งนั่นเองนะครับ อย่างต่อมาครับ trick ที่สองคือการย้ายของแบบโคตร easy นะครับ โดยปกติแล้วนะครับของติดตัวเราเนี่ยมันมีของเยอะมากๆ แล้วเวลาเราการย้ายแต่ละครั้ง เราจะใช้วิธีการติ๊กของชิ้นนั้นครับ แล้วก็เอาไปใส่กับคลังใช่ไหมยกตัวอย่างเช่น เราต้องการย้ายของนี้ครับ เราแค่ลากลงคลัง มันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างเสียเวลามากๆครับ แต่ตัวเกมมีฟังก์ชันหนึ่งที่สามารถหยิบของพวกนี้ได้ค่อนข้างง่ายนะครับ ก็คือเวลาเราต้องการอะไรครับ เรากดที่ตัว R สังเกตที่มุมขวาล่างนะครับ คือจะเป็นการเก็บสิ่งของที่เหมือนกัน ในคลังมีแบบไหนนะครับ เรากดตัว R ปุ๊บ ของที่เหมือนกันจะเด้งเข้าคลังของเราโดยทันทีเลยนะครับ ก็จะเป็นการย้ายของที่แบบโคตร easy ซึ่งในส่วนนี้ครับมันจะสะดวกมากๆเลยสำหรับใครขี้เกียจจัดของหรือว่าจัดอะไรก็ตามนะครับ อย่างต่อมาครับ อย่างที่สามนะครับนั่นคือการทำฟาร์มลูกบอลนะครับ โดยปกติแล้วเวลาเราทำฟาร์มลูกบอลนะครับ เราจะใช้ตัวละครที่มีชื่อว่าวินซี่นะครับผม โดยปกติแล้ววินซี่จะทำ spear ให้เรานะครับจะเป็นลูกบอลสีฟ้านะครับ แต่หลายๆคนแบบสงสัยว่าเอ้ยพี่มันสามารถทำลูกบอลสีเขียวสีเหลืองหรือกระทั่งสีแดงได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งบอกเลยครับว่าวินซี่สามารถทำได้แต่คุณจะต้องทำการอัพเลเวลการขุดของคู่หูของเราก่อนนะครับสำหรับวินซี่ครับมันจะมี skill ขุดที่เป็นเลเวลหนึ่งก็คือสามารถขุดได้พวกธนูหรือแม้กระทั่งเป็นพวก spear ที่เป็นระดับสีฟ้าใช่ไหมครับแต่ถ้าคุณสามารถอัพเลเวลขุดให้เป็นเลเวลสองเลเวลสามเลเวลสี่จนส่วนนี้ครับเวลาเราทำฟาร์มเนี่ยวินซี่จะมีโอกาสได้ Mega Spear นะครับหรือแม้กระทั่ง spear ที่เป็นสีเหลืองหรือแม้กระทั่งสีแดงนั่นเองนะครับในส่วนนี้อยู่ที่ว่าเราสามารถเพิ่มขั้นของการขุดของเขาได้มากขนาดไหน ซึ่งวิธีการเพิ่มขั้นง่ายๆครับนั่นคือให้เพื่อนๆนะครับ teleport ไปในจุดที่เรามีฟาร์มไข่ไว้ทุกคน มันจะเป็นแท่งไข่แบบนี้ไปผมเรียนละ จากนั้นเราก็จะสร้างแท่น breeding นะครับนี่เป็นอย่างนี้นะครับ โดยจะต้องใช้แท่งโลหะพาวทั้งหมดหนึ่งทับยี่สิบนะครับ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่มีใช่ไหม เราก็ไปจุดที่ฟาร์มเรามีก่อนละกัน เพื่อที่จะได้ง่ายต่อการนำมาใช้งานนะ โอเค ผมไปถึงละ ผมก็หาทำเลในการทำหน่อยละกัน อันนี้ยังไม่พอ อ่ะไป craft หน่อย ฟาร์มผมมันใหญ่พอสมควร เดี๋ยวนะ ผมจะต้องเอามอนไฟมาเผา ตอนนี้มอนหลับ คือเซิร์ฟผมมัน run ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอ่ะทุกคน มันก็เลยแบบอาจจะวุ่นวายนิดหนึ่งนะหดหู่กันเป็นว่าเล่นเลยนะครับ เดี๋ยวต้องใช้ยาตลอดนะครับโอเคครับเพื่อนๆ เมื่อเราได้แท่นผสมมาแล้วนะครับ ก็คือกดที่หลอมพาวนะครับ จากนั้นเราก็เอาวินซี่ของเรานะครับใส่เข้าไป แล้วก็เราต้องใส่วินซี่ที่เป็นตัวเดียวกันทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ใส่เข้าไปปุ๊บ ครบ สี่ ตัว เมื่อเราใส่ครับจะสังเกตว่าเลเวลการขุดตรงนี้ครับเป็นเลเวลสองแล้วนะครับ ก็เริ่มทำการหลอมรวมได้เลย เพียงเท่านี้ครับวินซี่ตัวนี้ก็สามารถขุดพาวที่เป็นระดับสูงขึ้นได้แล้วนะครับ ถ้าอยากขุดที่เป็นระดับที่สูงกว่านี้นะครับ ก็ตอนนี้คือถ้าเราเป็นเลเวลหนึ่งใช่ไหมมันจะขุดได้ Pal Spear เลเวลสองครับจะสุดขุดได้ Mega Spear เลเวลสามจะขุดได้ Giga Spear และก็เลเวลสี่นะครับจะสามารถขุดได้ในส่วนของ Hyper Spear นั่นเองนะครับ ส่วนเลเวลห้าเลเวลหกเนี่ยผมยังไม่สามารถทำถึงได้เพราะว่ามันสามารถสูงสุดได้ประมาณนี้ แต่บอกเลยว่าแค่ถึงในส่วนของ Hyper Spear ก็เพียงพอแล้วนะครับ เพียงเท่านี้คุณก็แค่โฟกัสในการทำในส่วนของ Ultra Spear และก็ Legendary Spear ในการฟาร์มปกติทั่วไปนะครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ในส่วนนี้นะครับเมื่อเราทำเสร็จจากนั้นเราก็เอาน้องวินซี่ของเรานะครับไปใส่ไว้ในฟาร์มปศุสัตว์ของเราได้เลย ส่วนฟาร์มของผมเนี่ยจริงๆก็กำลังสร้างบ้านนี้ให้เรียบร้อยอยู่ไปบ้านเก่าก่อนละกัน มันจะได้ง่ายต่อการย้ายนั่นเอง ตอนนี้พื้นที่นี้ยังไม่เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องทำระบบฟาร์มหมุนเวียนแล้วก็หลาย ๆ อย่างนะครับอ่ะแล้วก็ใส่เข้าไปครับ แทนตำแหน่งอ่ะแทน ตัวนี้แล้วกันแม่วัวใส่ไปปุ๊บเมื่อเราจับได้แล้วนะครับ เราก็ไปที่คอกนะครับ จากนั้นก็โยนเข้าไปเลย ปึ้งวินซี่ก็จะทำการทำฟาร์มตัวนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็ค่อยกลับมาดูนะครับว่าเราจะได้ spear ที่สูงขึ้นจริง ๆ หรือเปล่านะครับ ซึ่งบอกเลยว่าวิธีนี้สามารถทำได้จริงนะครับผมอย่างต่อมาครับ นั่นก็คือมอนที่ไปได้ทั้งอากาศหนาวแล้วก็อากาศร้อน โดยปกติแล้วนะครับ เราจะใช้ในส่วนของเครื่องประดับใช่ไหมครับ ที่จะช่วยในการเพิ่ม heal แล้วก็การต้านทานความร้อนแล้วก็ความหนาวที่เป็นระดับที่สูงขึ้น แต่ในส่วนนี้ครับมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างหายากมากๆครับ และบางครั้งเนี่ยชุดเกราะที่เราใส่เนี่ยมันยังเป็นในส่วนของการต้านทานที่เป็นเลเวลสองมันเป็นเลเวลที่น้อยมากๆ เมื่อเราจะต้องไปอยู่ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่หนาวนะครับแล้วก็พื้นที่ร้อนที่อยู่ทางด้านบนนะครับซึ่งมันใช้เยอะมากๆครับซึ่งจะมีมอนอยู่ตัวหนึ่งครับที่เราสามารถไปได้สองที่แล้วก็มีความสามารถในการให้แสงสว่างในเวลากลางคืนนะครับ ข้อมูล Pal นะครับให้ทุกคนเข้าไปก่อน จากนั้นนะครับก็ทำการเลื่อนหา Pal ตัวนี้นะครับ Pal เลเวลอ่า Pal หมายเลข หกสิบเอ็ด นะครับ คือ Pal ตัวนี้ครับเวลาเราขี่นะครับ คือเราจะไม่ได้รับผลกระทบจากความหนาวเย็นนะครับหรือความร้อนในขณะขี่ และก็ตัวนี้มีความสามารถในการให้แสงสว่างที่สว่างกว่าการถือคบเพลิงคบเพลิง หรือแม้กระทั่งคุณใส่ตะเกียงก็ตามครับ ตัวนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างคุ้มมากๆถ้าใครจะใช้ในการจับ Pal ในพื้นที่นั้น หรือว่าต้องใช้ในการสำรวจพื้นที่นั้นนะครับ ตัวนี้ผมแนะนำว่าเป็น the best แห่งการใช้งานเลยก็ว่าได้นะครับ ผมก็แนะนำได้เลยนะ อย่างต่อมาครับผมนั่นก็คือการปั๊มทองนะครับด้วยปกติแล้วนะครับ การปั๊มทองของเรานะครับก็คือการไปล่าพ่อค้าอาวุธเถื่อนใช่ไหมแล้วก็กดออกกดเข้าที่มันจะได้ทองกลับมาในปริมาณที่อยู่ที่ประมาณ หมื่น ขึ้นไปนะครับ หมื่นสี่ หมื่นห้า แล้วแต่รอบ แต่ในส่วนนี้บางคนก็แบบขี้เกียจเสียเวลาการตรงการตีอะไรที่มันเป็นอะไรค่อนข้างนานใช่ไหมครับ แต่มันมีวิธีหนึ่งที่เราสามารถปั๊มทองได้โดยปกติแล้วนะครับ ของภายในเกมนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพวกแท่งโลหะพาวนะครับ นี่เดี๋ยวผมตั้งก่อนมาตรงนี้แล้วกัน นี่แท่งโลหะพาวบริสุทธิ์นะครับ หรือแม้กระทั่งพวกอาตะปูก็ตามครับ จะสังเกตว่าในส่วนนี้มันมีราคาในการขาย อาจจะใช้ในส่วนของทองแท่งโลหะในการขายก็ได้ แต่จะบอกไว้ก่อนเลยว่าแท่งโลหะนะครับหรือว่า ingot หนึ่งก้อนเนี่ยเราจะขายได้แค่ประมาณ ยี่สิบ โกนะครับ แต่ถ้าคุณขายตะปูเนี่ยคุณจะสามารถขายตะปู สอง ชิ้นในราคา สามร้อยยี่สิบเอ็ด ทองได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองแบ่งไปสักครึ่งหนึ่งแล้วกันปึ๊บอ่ะไม่เต็ม และอีกอย่างหนึ่งครับการทำตะปูก็คือการใช้ ingot นะครับในการเปลี่ยนเป็นตะปู สอง ดอก ซึ่งมันเป็นอะไรที่โคตรคุ้มค่ามากๆเลยทุกคน แต่หลายคนอาจจะยังไม่เชื่อใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะไปขายให้ดูนะครับ แล้วก็ทำการวาร์ปไปเลยนะครับ ในจุดที่ เอ็น พี ซี อยู่นะครับ ก็แล้วแต่ว่าคุณจะไปในจุดไหนนะ หาพ่อค้าแล้วก็เดี๋ยวลองขายดูนะครับ ซึ่งในส่วนนี้มันเป็นการปั๊มที่ได้โคตรดีครับ มันเป็นเหมือน สอง ต่อไง โดยปกติแล้วเราจะฟาร์มพวกแท่งโลหะพาวหรือว่า ingot อยู่แล้วใช่ปะหรือว่าการปั๊มในส่วนนั้นครับ แต่เอามาแปรรูปในส่วนนี้ผมมองว่าโคตรคุ้มเลยนะครับ เดี๋ยวรอสักพักให้แผนที่มัน ดาวน์โหลดก่อนนะครับ นี่มาละไปที่พ่อค้าเล่นะครับ กดพูดคุย จากนั้นกดที่คำว่าขายนะทุกคน และคุณก็ไปดูในส่วนชิ้นอ่ะหนึ่งชิ้น อันนี้สองชิ้นในราคา สี่สิบ ใช่ไหมครับ แต่ถ้า ผมแยกก่อนปุ๊บ นี่หนึ่งชิ้นเหมือนกัน อันนี้สองชิ้น ถามว่าทำไมต้องแยกสองนะครับ เพราะว่าหนึ่ง ingot เนี่ยสามารถ craft ตะปูได้สองดอกนะครับ ถ้าเราขายเนี่ยจะได้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ใช่ไหมครับ แต่ถ้าขายตะปูสองดอกครับ เห็นไหมสามร้อยยี่สิบเว้ย โอ้โห กำไรเท่าตัวนะครับ เท่าแบบกี่เท่าก็ไม่รู้อะคือเยอะมาก แล้วถ้าใครมีตะปูเยอะครับ คุณขายทั้งหมดคุณจะได้มาอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสี่พัน ทองนะครับผม ซึ่งมันเยอะมากๆเลย แล้วก็ขายไปสิครับ รออะไร แค่นี้เราก็สามารถปั๊มทองแบบไม่จำกัดได้แล้วนะครับ โดยที่จะสอดคล้องกับในหัวข้อที่หนึ่งก็คือการปั๊มทรัพยากรนั่นเอง อย่างต่อมาครับผมนั่นคือการแช่แข็งอาหารโดยไม่ต้องใส่ตู้เย็นนะครับสำหรับใครที่เล่นเซิร์ฟออนไลน์ต้องเข้าใจกันว่าเซิร์ฟมันจะ run ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แล้วนะครับ ซึ่งผมก็เล่นในเซิร์ฟออนไลน์นี้เช่นเดียวกันครับ มันคือ run ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต่อให้คุณจะอยู่หรือไม่อยู่นะครับเซิร์ฟมันก็จะถูกคิดเวลา และโดยปกติแล้ว การ craft หรือว่าการทำอาหารที่เป็นระดับสูงอ่ะมันจะมีผลต่อทำให้อาหารเนี่ยมันเสื่อมสภาพได้ค่อนข้างเร็วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนี่ โดยปกติแล้วอาหารมันจะมีระยะเวลา cooldown แต่ตัวเกมก็มีตู้เย็นให้ แต่อย่าลืมว่าตู้เย็นมันจะต้องใช้ monster ที่มีความหนาวเย็นในการมาแช่นะครับ โดยปกติแล้ว monster หนาวเย็นเนี่ยมันจะมาทำงานในช่วงกลางวัน แต่ในระยะเวลากลางคืนครับ เขาจะต้องไปนอน เมื่อเขาไปนอนครับทำให้อาหารที่เรา craft หรือว่าเราสร้างขึ้นมาเนี่ยมันหมดอายุนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง craft อาหารให้ทุกคนดูสักหนึ่งอย่างแล้วกัน นี่เอาเป็นนมนมร้อนนมร้อน เมื่อเรามีอาหารจะสังเกตว่ามันมีระยะเวลา cooldown ตรงนี้เห็นไหมทุกคน แต่มันมีวิธีแช่แข็งครับ ก็คือ ให้คุณขี่ Pal ที่สามารถบินได้ ขึ้นไปปึ๊บ ไปสูงๆเลยไปสูงๆเท่าที่คุณสามารถไปได้ครับ สูง จากนั้นครับกดออกมา ปล่อยให้ตัวเองตกลงไปตายครับ ปึ๊บ อ่า เมื่อเราตายแล้วนะครับ มันจะให้เราเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง เราก็เกิดในจุดเดิม แต่ในส่วนวิธีการทำแบบนี้ครับ คุณจะต้องขอของสำคัญออกไปก่อน เพราะอย่าลืมว่าการตายของคุณแต่ละครั้งครับ คนอื่นสามารถมาเก็บของของคุณได้เช่นเดียวกัน แต่แล้วแต่เซิร์ฟนะว่าบางเซิร์ฟก็มีการแบบว่า เออ ตกแค่พวกไอเทมสวมใส่ หรือว่าตกทั้งหมดอะไรประมาณนี้ครับ นี่ เมื่อของตกแล้วใช่ไหมเวลาเรามาเก็บครับ จะสังเกตว่าเห็นไหมระยะเวลาของไอเทมที่มีระยะเวลา cooldown ครับ ไม่ลดเลยนะครับ เป็นการแช่แข็งแบบถาวร ต่อให้คุณจะอยู่หรือไม่อยู่ก็ตามครับ เราก็เก็บแค่ของสำคัญของเราไป อ่ะ ปุ๊บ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  นี่ ผมก็เก็บแค่นี้ครับ ผมก็ทิ้งพวกนี้ไว้ แล้วผมก็เอานี้ออกมา จากนั้นใส่เข้าไป เห็นไหมโดนแช่แข็งครับ นี่คุณก็จะมีตู้แช่โดยไม่ต้องพึ่งมอนแล้วนะครับ แล้วก็สามารถเก็บของได้ตามจำนวนที่คุณต้องการ ถ้าอยากเก็บของได้เต็มนะครับ คุณก็ต้องใส่ของของคุณในตรงนี้ให้เต็มเหมือนกัน เพื่อที่จะขยายกระเป๋าตรงนี้ แล้วตอนนี้คุณก็สามารถเก็บของแช่แข็งได้แบบ unlimit จนกว่าจะมีใครมาเก็บของของคุณไปนะครับ ถ้ามีใครมาเก็บก็คือหายนะ นี่แล้วก็เก็บกลับมาคืน นี่ใส่ไปแหมเป็นไงล่ะ ตู้เย็นโดยที่ไม่ต้องทำให้เสียเวลานะครับ อันนี้ก็คือวิธีที่ หก นั่นเองนะครับผม อย่างต่อมาครับนั่นคือการทำ stamina ไม่จำกัดนะครับ โดยปกติแล้วเวลาเราขี่ Pal ต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็น Pal บินนะครับ หรือว่า Pal ภาคพื้น มันจะมีในหลอด stamina ทางด้านขวาใช่ไหมครับ แต่เวลาเราวิ่งไปปื๊ดอย่างเงี้ย หลอด stamina มันหมด พอมันหมดปุ๊บ Pal ตัวนั้นก็จะต้องตกพื้นเพื่อมาทำการชาร์จ stamina ใช่ไหมครับ แต่ในส่วนนี้เราสามารถปั๊มได้เว้ยทุกคน ซึ่งวิธีการปั๊มมันง่ายมากๆครับ แต่มันไม่สามารถปั๊มในพื้นที่ที่เป็นความสูงได้นะครับ เหมาะสำหรับ Pal ที่เป็น Pal ที่เคลื่อนที่ไวนะครับ เอาง่ายก็คือแบบบินนั่นเอง เวลาเราไปใช่ไหมปุ๊บอ่ะผมจะบินไปไกลๆเลยปึ๊บไปไหนก็ได้ครับ บินไปเรื่อยๆครับปึ๊บพอมันใกล้หมดหลอดแล้วใช่ไหมครับ Pal จะตกแล้วเรากด F ครับ เลิกขี่ จากนั้นคุณก็ร่อนไปครับ พอคุณร่อนใช่ไหมครับ จะสังเกตว่า Pal ที่คุณขี่เมื่อกี้มันตกลงไปข้างล่าง แล้วก็กะระยะที่พอดีพอดีนะครับ แล้วก็กดเรียกปึ๊บ Pal ก็จะบินมาหาเรา รอจังหวะครับปึ๊บนี่เห็นไหมคุณก็สามารถบินต่อได้เลยนะครับ แต่จังหวะกดขี่ก็ต้องอยู่ใกล้ๆหน่อยนะ เพราะว่าพวกนี้มันจะตกลงพื้นไปเลยอัตโนมัตินะครับ เพียงนี้ครับคุณก็สามารถใช้สูตร stamina ไม่จำกัดได้แล้วนะฮะทุกคน อย่างต่อมาครับนั่นคือ monster ที่จะช่วยเพิ่มความจุของกระเป๋าของคุณนะครับ โดยปกติแล้วบางคนเลือกที่จะไม่ให้เพิ่ม point ในส่วนของน้ำหนักกระเป๋านะครับ แล้วทำให้เวลาฟาร์มหรือว่าไปขุดแร่อะไรเนี่ย มันใช้น้ำหนักที่เยอะแล้วเราแบบไม่สามารถแบกน้ำหนักตรงนั้นไหวนะครับ มันก็จะมี Pal ที่ช่วยในส่วนของการเพิ่มความจุนั่นเองสำหรับ Pal ที่ช่วยในการเพิ่มความจุนะครับจะเป็น number เก้าสิบเอ็ด บี นะครับผมสำหรับ Pal เก้าสิบเอ็ด บี นะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับคือเมื่อ Pal ตัวนี้ครับอยู่ในทีมครับจะเพิ่มน้ำหนักกระเป๋าสูงสุดของผู้เล่นนะครับเพิ่มไปเรื่อยๆจนครบ limit ของตัวเขาเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นหนึ่ง Pal เราสามารถไปหาจับได้นะครับสำหรับเขตรักษาพันสองนั้นอ่าเห็นไหมนี่ก็สามารถจับได้ทั้งกลางวันและก็กลางคืนนะทุกคนแล้วเราก็สามารถเพิ่มความจุกระเป๋าสำหรับใครที่แบบไม่อยากเปลือง point มาอัพกระเป๋านะครับซึ่งวิธีนี้สามารถนำไปใช้ได้นั่นเองนะครับผมและอย่างสุดท้ายนะครับผมสำหรับวิธีที่สิบนั่นก็คือการจบดันแบบโคตรไวนะครับซึ่งผมเคยสอนไปแล้วแต่ตอนนี้ก็ยังคงทำได้อยู่นะครับเราก็ไปหา dungeon ที่เราจะลงนะครับก็แนะนำเป็นพวก dungeon ที่แบบเลเวลสูงๆหน่อยละกันเพื่อที่จะมีโอกาสได้ drop ของที่มันดีขึ้นนะครับ drop ของ rare ต่างๆนะฮะผมก็โยนไปจากนั้นผมก็เรียก Jet Dragon มาครับผม mark dungeon ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่อยาก mark dungeon ง่ายๆครับผมก็แนะนำเว็บไซต์ palworld dot gg ได้เลยนะครับทุกคนเป็นเว็บไซต์ที่รวบรวม dungeon ให้เรานะครับแล้วเราก็ปักมันลงไปใน map ของคุณนะครับจากนั้นคุณก็สามารถวิ่งหา dungeon แบบง่ายๆเลยเห็นไหมข้างหน้าไปพอเราเข้า dungeon นะครับมันนี้จะเป็น dungeon level สี่สิบห้าก็มาลุ้นว่าจะได้อะไรแล้วก็จะมีระยะเวลา cooldown นะครับโดยปกติแล้วถ้าเราเล่นเซิร์ฟตัวเองนะครับคุณจะต้องออนไลน์เพื่อที่จะได้ทำการ cooldown dungeon นั้นๆนะครับแต่ถ้าเล่นเซิร์ฟออนไลน์ครับเซิร์ฟมัน run ยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่แล้วคุณออกไปแล้วคุณไปทำอย่างอื่นแล้วกลับมาอีกทีเซิร์ฟมันก็ reset ให้เรานะครับเมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับหามุมนะครับนี่หามุมแคบๆแบบนี้เจอมุมแคบๆโดดลงไปครับจากนั้นหามุมที่เป็นร่องครับโยน Pal เข้าไปอันนี้ไม่ได้นะเราจะโยน Pal ให้ไปโผล่กับอีกฝั่งตรงข้ามหามุมที่เป็นไปได้ที่สุดนะฮะ นี่ลองนี้ลองนี้อ่าลองนี้เป็นมีความเป็นไปได้โยนเข้าไป อันนี้ไม่ได้นะครับ ไม่ได้หามุมใหม่หามุมใหม่ จริงๆน้ำแข็งมันจะโยนง่ายนะ อ่าผมต้องหามุมใหม่ละ ปึ๊บนี่แถวร่องนี้แถวร่องนี้ ผมคิดว่าแถวร่องนี้น่าจะไปได้พยายามหามุมส่วนร่องแรกๆนะครับใช้ได้ทั้งแบบจับมอนแล้วก็บักมอนนะครับ นี่เห็นไหม พอเราเข้ามาแล้วครับเราก็กดลงครับทุกคนอ้าวติด เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นี่เห็นไหม เราก็เข้ามาข้างในแล้วนะครับจากนั้นเราก็บินไปเลยนะครับแล้วก็ หาทางออกนะฮะทางออกคือทางที่มีประตูพยายามอย่าตกลงไปนะครับสำหรับใครที่ตกลงไปนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะตายนะมันจะถูกวาร์ปกลับไปบ้านของเราเลย เราพยายามเก็บชาร์จอ่าตอนนี้เราเจอประตูแล้วเมื่อเราเจอประตูครับเราก็ต้องหามุมในการออกไปนะครับนี่ก็คือประมาณตรงมุมนี้แล้วก็ลงจากพาวจากนั้นโยนพาวเราไปให้โผล่ข้างนอกให้ได้ครับจากนั้นก็กดขึ้นไปอีกรอบหนึ่งกดลง ปึ๊บไม่ได้ครับหามุมใหม่หามุมใหม่ กดขึ้น กดลงอันนี้ไกลไปไกลไปแล้วก็กดอ่ะโยนใกล้ๆหน่อย แล้วกดเลิกขี่ นี่เพียงนี้คุณก็ออกมาได้แล้วใช่ไหมครับจากนั้นก็ไปที่ประตูนะฮะไม่ต้องสู้นะครับไปที่ประตูชิดซ้ายไปเลยจากนั้นก็โยนเข้าไปครับปึ๊บ ปึ๊บแค่นี้ครับผมคุณก็สามารถจบดันแบบง่ายๆแถมได้เปิดกล่องด้วยนะครับก็ใช้เป็นโอ้โหแล้วแต่ดูว่าจะได้อะไรแต่เท่าที่คุ้มนะครับก็จะเป็นในส่วนของพวกผลไม้ skill ที่เป็นระดับสีม่วงนั่นเองนะครับจากนั้นก็กดออกดันได้เลยไม่จำเป็นต้องฆ่าครับแล้วก็ที่เหลือก็รอให้ดันเนี้ย reset แล้วเราก็กดเข้าไปลงใหม่อีกรอบหนึ่งขึ้นอยู่ว่าในรอบนั้นเนี่ยเราเจอมอนแบบไหนนะครับถ้าเป็นมอนที่เราต้องการเราก็สามารถจัดการในส่วนนั้นไปได้เลยนะครับผมก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ สิบ trick สุดเกรียนไปในเกม Palworld ซึ่งบอกได้เลยครับจะทำให้คุณเล่นเกมแบบโคตร easy ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไปมากกันหน่อยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ